สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาขอ แนะนำนะคะแอปอีกแอปหนึ่งที่เป็นแอป Silom Dashboard นะคะ ซึ่งมีไว้สำหรับให้ลูกค้าเนี่ยดูยอดขายดูคลังสินค้านะคะ หรือว่าเช็คสต็อกสินค้า แบบออนไลน์ค่ะ ผ่านมือถือนะคะ ซึ่งหน้าตาเขาก็เริ่มจากถ้าเราไปที่ App Store นะคะค่ะ พิมพ์คำว่า Silom POS ขึ้นมานะคะ จากนั้น search ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาของแอป Dashboard ก็คือตัวนี้ค่ะ แอปตัวนี้นะคะ หรือว่า เข้าไปข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ แอปของสีลมนะคะ เขาก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ตัวแรกเนาะ ถ้าเป็น สีลมออเดอร์ก็คือจะเป็นแอปสำหรับรับออเดอร์นะคะ Silom Dashboard ค่ะ ก็คือแอปตัวนี้นะคะ ที่เอาไว้สำหรับดูข้อมูลนะคะ ผ่านมือถือออนไลน์ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราโหลดแอป Silom Dashboard เข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น สาธิตตัวอย่างของวันนี้นะคะ เช่น ถ้าสมมุติว่าเรามีแบบสาขา เขาก็จะโชว์นะคะว่ามีสาขาที่ 1 สาขาที่ 2 หรือว่าสำนักงานใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จะโชว์แบบนี้นะ ทีนี้ในกรณีเราอยากจะดูข้อมูลย้อนหลังนะคะ เราก็ดูได้ตรงนี้ค่ะ สามารถมาเลือกวันได้นะคะ ว่าจะดูของเดือนไหนวันที่เท่าไหร่ สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่อันนี้สาธิตของเป็นวันนี้นะคะ ซึ่งเข้าไปดูข้างในค่ะ แล้วก็กดเข้ามานะคะ เขาก็จะโชว์ในยอดข้างบนตรงนี้จะโชว์ยอดขายวันนี้ยอดขายกำไรนะคะ ว่าขายกี่บิลเป็นของ รวมบิลของวันนี้นะคะ ด้านบนนี้ก็จะโชว์ยอดแบบนี้ค่ะ สมมุติเราติ๊กเข้าไปข้างใน เขาจะโชว์ยอดข้างในแบบนี้นะคะ ซึ่งของเราก็จะมียอดขายกำไรเท่าไหร่เฉลี่ยต่อบิล ส่วนลดมีไหม มีอะไรยกเลิกไหม จำนวนขายไปกี่บิลนะคะ ข้อมูลด้านหลังด้านล่างลงมานะคะ เขาก็จะโชว์ว่าสินค้าขายดี ซึ่งจะโชว์ 5 อันดับแรกนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูล 5 อันดับแรกเราก็จิ้มเข้าไปข้างในได้ค่ะ ดูข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ เพิ่มเติมดู เนี่ยค่ะ ก็จะโชว์ จำนวนนะคะ การขายสินค้า ลงมาค่ะ อีกเยอะแยะนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ถอยกลับไปนะคะ เมื่อวานมีไหม ไม่มีค่ะ อันนี้คือถอยกลับมา ทีนี้ก็สินค้าขายดีนะคะ ต่อมาก็คืออันนี้เป็นกลุ่มสินค้าค่ะ เราก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปข้างในเหมือนกันว่ามีไหมนะคะ มีกลุ่มไหนบ้างค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ถอยออกมานะคะ ก็จะมีช่องทางการรับชำระเงินเหมือนกัน ก็คือเข้าไปฟังก์ชันดูข้างในได้ว่าชำระผ่านช่องทางไหนบ้าง ตัวต่อไปนะคะ อันนี้ช่องทางการขายค่ะ มีกี่ช่องทาง แล้วก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมข้างใน ขายผ่านอะไร มีค่า GP แบบไหน ในกรณีถ้าเรามีเปิดพวกช่องทาง Delivery นะคะ เขาจะโชว์อย่างนี้เลยค่ะ ด้านล่างข้างคอมก็จะมีข้อมูลอื่นๆที่จะโชว์เพิ่มได้นะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือข้อมูลรายวันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นชั่วโมงเลย แต่ละชั่วโมงแบบนี้ยังไงนะคะ จะโชว์แบบนี้เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ประวัติการขายค่ะ ก็จะมาดูว่าในวันนี้บิลที่เราขายไป ขายผ่านบิลไหน ช่องทาง จำหน่ายแบบไหน ราคายังไงนะคะ ประวัติการขายแต่ละบิล มีรายละเอียดว่าขายอะไรไปบ้าง มีค่าอะไร ชำระผ่านไหนนะคะ หรือถ้ามีบิลที่เปิดอยู่ บิลที่เปิดอยู่เนี่ย มีบิลอะไรบ้างที่ยัง บิลที่เปิดอยู่นี่คือยังไม่ได้มีการบิลชำระเงินนะคะ เนี่ยค่ะ มีกี่บิล ทำแบบไหนบ้าง เปิดบิลขายอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ สต็อกนะคะ สต็อกสินค้า ซึ่งตัวสต็อกสินค้าเนี่ยก็จะโชว์เลยนะคะ ถ้าทั้งหมดก็คือจะโชว์สินค้าทั้งหมดเลย แล้วก็มาเลือกดูได้ว่ามีหมวดตรงไหน อันนี้คือหมวดนะคะ มีกี่หมวด เนี่ยค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ถ้าเข้ามาข้างในก็จะมาดูว่าสินค้าตัวนี้เหลือเท่าไหร่ยังไงค่ะ ส่วนคลังสินค้าเราก็เลือกได้จะค้นหาจากชื่อสินค้าหรือว่าคลังสินค้าค่ะ ก็จะมีให้เช็คให้ยอดนะคะ คลังสินค้ามีกี่ตัวค่ะ เลื่อนดูทั้งหมดได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าไปดูข้างในนะคะ อันนี้ก็คือคลัง ตัวต่อมาก็คือฟังก์ชันรายงานค่ะ ซึ่งตัวฟังก์ชันรายงานของเรานะคะ ก็จะมีทั้งสินค้าที่แบบขายดีค่ะ เขาก็จะบอกว่ามีแบบไหนบ้างค่ะ เราก็เลื่อนดูนะคะว่า วันนี้มีอะไรบ้าง รายงานหมวดหมู่สินค้าขายดี มีรายงานให้นะคะ เป็นแบบนี้เลย มีหมวดหมู่ จ่ายผ่านอะไร ยังไง total นะคะ ยอดขายตามตัวเลือก เราขายตัวเลือกในที่นี้ก็จะเป็นพวกฟังก์ชันท็อปปิ้งค่ะ ถ้าในกรณีแบบร้านคาเฟ่เนาะ เขาก็จะมีประมาณนี้เลย ตัวต่อไปค่ะ รายงานการขายค่ะ ก็จะมีสรุปยอดขายตามวันที่ ซึ่งเราก็มาตรงนี้ได้ว่าเราจะดูตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ จะดู เป็นวันที่นี้ วันเดียวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ตัวอย่างวันนี้เรามีขาย เมนูอะไรสินค้าอะไรค่ะ เลือกได้ สรุปยอดขายตามรายละเอียดบิลก็มีค่ะ ก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปค่ะ รายงานคลังสินค้าก็เหมือนกันค่ะ เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ จะดูรายงานวันนี้หรือว่าดูของเมื่อวาน ตัวอย่าง หรือจะดูตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 16 ค่ะ รายงานก็จะโชว์แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะโชว์แบบนี้เลยนะคะ หรือแม้ ฟังก์ชันข้างล่างสุดนะคะ ก็คือฟังก์ชันอื่นๆ ก็คือรายงาน บิลที่มีการยกเลิกไป สมมุติว่าวันนี้เรายังไม่มีการยกเลิก ลองถอยไปตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันนี้เลยนะคะ มียกเลิกกี่บิลไหม เนี่ยค่ะ เขาก็จะโชว์ให้เราเห็นแบบนี้เลยว่ายกเลิกบิลอะไรนะคะ ชื่อ Product ยังไง วันที่เท่าไหร่ จากเลขบิลตัวไหนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแอปไว้สำหรับให้ลูกค้าดูผ่านมือถือข้อมูล Online ที่เป็นแบบเรียลไทม์เลยนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถโหลดแล้วก็ลงทะเบียนแอปใช้ตัวนี้ได้ประมาณ 3 เครื่องนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ถ้าในกรณีเรามีสาขา เราดูสาขาสำนักงานใหญ่ไปแล้วนะคะ เรามาดูสำนักงานสาขาที่ 2 ของเราก็เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลแยกให้เรียลไทม์เลยนะคะ สามารถเช็คได้ว่าขายไปกี่บิล แบบไหนยังไงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตรายชั่วโมงให้นะคะ เนี่ยค่ะ ประวัติการขายเหมือนกันเลย ค่ะ บิลมีบิลค้างไหม บิลที่ขายไป เลขตัวนี้ก็จะบอกค่ะว่าเป็น อย่างเช่น POS 002 อันนี้ก็คือสาขาที่ 2 นะคะ บิลนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลย คลังสินค้าในสต็อกคลังเรามีเท่าไหร่ค่ะ ดูได้นะคะ ฟังก์ชันรายงานก็เหมือนกันค่ะ แยกรายละเอียดให้ชัดเจนเลยนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำแอปไว้สำหรับเราอยู่ข้างนอกเราไม่สามารถดูผ่านหน้าระบบเครื่องโพสของเราได้ ก็จะแนะนำอีกแอปตัวหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าสามารถเข้าไปโหลดได้เลยนะคะ ของเรารองรับทั้งบน iOS นะคะ ก็เป็น Silom Dashboard ถ้า Android นะคะ ก็จะเข้าไป Play Store แล้วก็พิมพ์โหลดได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ